มะยังสุขิตาโหมะ ขอให้พวกเรา จงเป็นผู้ถึงความสุข นิทุขาโหมะ จงเป็นผู้ไม่มีทุกข์ อโรคาโหมะ จงเป็นผู้ไม่มีโรคอภยาโหมะ จงเป็นผู้ไม่มีความกลัว อนันตรายาโหมะ จงเป็นผู้ไม่มีอันตราย นิรันตรายาโหมะ จงเป็นผู้ปราศจากอันตราย นิรุปัทวาโหมะ จงเป็นผู้ปราศจากอุปัทวะ อนุปัทวาโหมะ จงเป็นผู้ไม่มีอุปัทวะ อเวราโหมะ จงเป็นผู้ไม่มีเวรอภยาปัชชาโหมะ จงเป็นผู้ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันอนีคาโหมะ จงเป็นผู้ไม่มีทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตตานัง ปริหารามะ จงรักษาตนของตน ให้เป็นสุขเถิด สัพพทุกขสมุทยาปมุญจามะ จงพ้นจากเหตุแห่งทุกข์ทั้งปวง ปฏิลัทธะ สัมปัตติโต มาวิคัจฉามะ จงอย่าได้พราก จากสมบัติ ที่ตนได้แล้ว ภูธรรมัสสกาโหมะ เป็นผู้มีภูธรรมเป็นของของตน ภูธรรมทายาทา เป็นผู้มีธรรมเป็นผู้มีภูธรรมเป็นทายาท ภูธรรมโยนิโสมนสิการา เป็นผู้กระทำไว้ในใจ ซึ่งภูตธรรม ภูตธรรมะ พันธุ กัมมะ กิเลสะ วิปากะ วัตถุปัจเฉทา เป็นผู้มี ภูธรรม เป็นเผ่าพันธุ์ โพธัมมะ ปฏิสรณังกรา เป็นผู้กระทำความระลึกถึง เฉพาะ โพธรรม ยังโพธัมมัง จรามะ กำลังประพฤติ โพธรรมอันใดไว้ อตีตังวา ผ่านพ้นไปแล้วก็ตาม ปัจจุบันนังวา เกิดขึ้นแล้วก็ตาม อนาคตังวา ยังมาไม่ถึงก็ตาม ตัสสะ โพธัมมัสสะ ทายาทาภวามาติ จะต้องเป็นผู้ ได้รับผล ของโพธรรมนั้นๆสืบไป สัพเพโพธิสัตตา โพธิสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ที่เกิดเป็นชลาภุชะ ที่เกิดเป็นอัณฑชะ ที่เกิดเป็นสังเสทชะ ที่เกิดเป็นโอปปาติกา ที่เกิดเป็นคัพภะ ไสยกะ จงมารับกุศลผลบุญ ให้ท่วนทั่วทุกตัวสัตว์เทิน สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวรา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลย อัพยาปัชชา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนีคา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานัง ปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนของตน ให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด สัพเพสัตตา สัพพทุกขสมุทยาปมุญจันตุ ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงพ้นจากเหตุแห่งทุกข์ทั้งปวง สัพเพสัตตา ปฏิลัทธะ สัมปติโต มาเวคัจฉันโต จงอย่าได้พราก จะผากจากสมบัติ ที่ตนได้เฉพาะแล้ว ภูธรรมัสสกา เป็นผู้มีภูธรรม เป็นของของตน ภูธรรมทายาทา เป็นผู้มีภูธรรม เป็นทายาท ภูธรรมะ โยนิโส มนสิการา เป็นผู้กระทำไว้ในใจถึงแดนเกิด ของภูตธรรม ภูตธรรมะ พันธุกรรมะ กิเลสะ วิปากะ วัตถุปัจเฉทะ เป็นผู้มีภูตธรรม เป็นพันธุกรรม โพตธรรมะ ปฏิสรณังกรา เป็นผู้กระทำความระลึกถึงเฉพาะ ภูตธรรม อย่างภูตธรรมัง จรันติ กำลังประพฤติ ภูตธรรมภูธรรมอันใดไว้ อตีตังวา ผ่านพ้นไปแล้วก็ตาม ปัจจุบันนังวา เกิดขึ้นอยู่เฉพาะแล้วก็ตาม อนาคตังวา ยังมาไม่ถึงก็ตาม ตัสสะ ภูธรรมัสสะ ทายาทาภวันตุติ จะต้องเป็นผู้ ได้รับผล ของภูธรรมนั้นๆสืบไป เราทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลย อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย จงรักษาตนของตน ให้เป็นสุขเถิดกตัง ปุญญาพลัง อัมหากัง สัพเพภาคีภวันตุเต ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้น จงเป็นผู้มีส่วน ได้เสวยผลบุญ ที่เราทั้งหลาย ได้บำเพ็ญมาแล้วนี้ด้วยเถิด อิทังเม มาตาปิตุ ปุตตะทีตา นัตตปนัตตานัง โหตุ สุขิตาโหนตุ มาตาปิตา ปุตตะทีตา นัตตปนัตตา อิทังโน มาตาปิตา ปุตตะทีตา นัตตปนัตตานัง โหตุ สุขิตาโหนตุ มาตาปิตา ปุตตะทีตา นัตตปนัตตา อิทังเม โลกคโรปัจชายาจริยานัง โหตุ สุขิตาโหนตุ โลกคโร ปัจชายาจริยา อิทังโน โลกคโร ปัจชายาจริยานัง โหตุ สุขิตาโหนตุ โลกคโร ปัจชายาจริยา อิทังเม ญาตินังโหตุ สุขิตาโหนตุ ญาตโย อิทังโน ญาตินังโหตุ สุขิตาโหนตุ ญาตโย อิทังเม ญาติธรรมัสสะ โหตุ สุขิโตโหตุ ญาติธัมโม อิทังโน ญาติธัมมัสสะ โหตุ สุขิโตโหตุ ญาติธัมโม อิทังเม ญาติธัมมานังโหตุ สุขิตาโหนตุ ญาติธัมมา อิทังโน ญาติธัมมานังโหตุ สุขิตาโหนตุ ญาติธัมมา อิทังเม ญาติเทียตุนังโหตุ สุขิตาโหนตุ ญาติเทียตุโย อิทังเม ญาติธัมมาเทียตุนังโหตุ สุขิตาโหนตุ ญาตุเทียตุโย อิทังเม มาตาปิตาปุตตะทีตา นัตตปนัตตา เทียตุนังโหตุ สุขิตาโหนตุ มาตาปิตาปุตตะทีตา นัตตปนัตตา ธาตุโย อิทังเม โลกคโรปัจชายาจริยะ เทียตุนังโหตุ สุขิตาโหนตุ โลกคโร ปัจชายาจริยะ เทียตุโย อิทังเม สัพพธัมมานังโหตุ สุขิตาโหนตุสัพพธัมมา อิทังเม เคมีนังโหตุ สุขิตาโหนตุเคมิโน อิทังเม เคมรีนังโหตุ สุขิตาโหนตุเคมริโน อิทังเม พรหมานังโหตุ สุขิตาโหนตุ พรหมา อิทังเม พรหมีนังโหตุ สุขิตาโหนตุ พรหมิโน ขอเดชะตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล ถึงพ่อแม่ ปู่ย่าตายาย ครูปัชฌาย์และอาจารย์ ทั้งลูกหลาน เหลนโหลน ญาติมิตรสนิทกัน คนเคยร่วมปฏิบัติธรรมด้วยกันทั้งหลาย คนเคยร่วมทำงานการทั้งหลาย ขอให้มีส่วนได้ในกุศลผลของฉัน ทั้งกายธรรม วาจาธรรม วจีธรรม วาทธรรม มโนธรรม จัตตธรรม นายเวรและเทวัน พรหมัน พรหมันธาตุ พรหมันตี พรหมปัญญามัน พรหมปัญญามันทะมันเทียด พรหมปัญญามันตี เขมัน เขมันเทียด เขมันตี เขมรมัน เขมรมันเทียด เขมรมันตี เขมปัญญามันตี เขมรปัญญามันตี ก็ได้กุศล ผลนี้เทิน สุขีเทคายุกาภวามภิเวทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจตารโรพระมหาพรหมวิหารธรรมวัฏันติพระมหาเมตตาเจโตมุติพระมหากรุณาเจโตมุติพระมหามุทิตาเจโตมุติพระมหาตสุเปกขาเจโตมุติติ